สวีดัสสวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับจ๋ายหวานเจี๊ยบพรีเมียมคาร์เช่นเคยนะครับณวันนี้ผมก็ มากับรถตัวท็อป ที่ใครหลายๆคนเนี่ยถามหาแล้วภายในนะภายนอกสวย ภายนอกใสแล้วกัน ภายในสวยนะครับ เดี๋ยวสวยยังไงเดี๋ยวไปดูกัน ก่อนไปชมคลิปการฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อที่เบอร์นี้ หรือนี่ด้านบนนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคันนี้เป็น Honda H R V ตัว หนึ่งจุดแปด R S Top Sunroof ปี ยี่สิบจุดยี่สิบสอง ยังอยู่ใน warranty ศูนย์เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน โลเท่านั้น สีขาวมุก ไฟหน้า Full แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light กระจังด้านหน้าเนี่ย wrap ออกเป็นสีทอง อ่อนๆ ตัวโลโก้โครเมียม กระจังด้านหน้าสีดำเงาสวยๆ เซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุด ไฟตัดหมอกมีให้ครบ สเกิร์ตตัดขอบ ตัวรถด้วยสีดำนะ แล้วตัวรถเนี่ยสีขาวมันตัดมันเข้ากันจริงๆ ขาวตัดดำเนี่ย ตัวล้อแม็ก two-tone ดำปัดหน้าเงา โครงสร้างสวยๆเดิมๆยางโยโกฮาม่า กระจกสีดำนะ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีกล้อง Honda Lane Watch ให้ กันสาดใส่มาให้ครบ กุญแจ Smart Keyless ที่เปิดเป็นโครเมียม Smart Entry กระจกได้แท้เดิมทุกบาน เปิดเข้าไปภายในดูเสาบี สวยๆใสๆไม่มีถอดไม่มีแกะสะพง scuff plate ยังอยู่ครบหมดภายในเป็นไงฮะ ดำตัดกับตัวเบาะตัดกับตัวคอนโซลด้านหน้าสีแดงวายสวยๆ ที่เปิดเป็นเอกลักษณ์ Kevlar นี่ ภายในครับ เบาะหนังสวยๆตึงๆมีซันรูฟให้ด้านบน มองจากมุมหลังสวยมาก แล้วก็ พับได้ เก็บของได้เยอะขึ้น นะเก็บของได้เยอะขึ้นแน่นอน แล้วก็ ไฟท้ายเป็นเอกลักษณ์เลย สีแดงนะครับ แล้วก็รมดำ แอล อี ดี สวยๆ เอช อาร์ วี นะ สเกิร์ตด้านหลังสีดำ เซ็นเซอร์หลัง สอง จุด ไฟฟิล์มหลัง สอง จุด อาร์ เอส แท้โรงงาน ป้ายทะเบียน สี่ห้าศูนย์ เอาป้ายทะเบียนนี้ไปเลย กล้องหลังมีให้ H H โครเมียมสวยๆ ไฟเบรกด้วยสามขีดฉลามก็มาครบไปไงครับ เก็บของได้เยอะแน่นอนสำหรับคุณผู้หญิงนะที่ชอบ ขนของหรือว่า ขายของนะครับ ตัวน็อตด้านท้าย อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งหมด ไม่มีถอดไม่มีแกะเลย สวยๆ โครงสร้างเดิมๆ คันนี้เหมาะเจาะมาก แหมะแจะเหลือเกิน ภายในได้เป็นเบาะหนังสีแดงวาย เบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้า นี่ กระจกทั้งสองบานคู่หน้าปรับขึ้นลงออโต้สองบานหลังเป็น manual ปุ่ม push start อยู่นี่ สตาร์ทตึมเดียวติด พวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift ไมล์คันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย กิโล นี่ฮะ จอทัชสกรีน แอร์ออโต้ ระบบสัมผัสทั้งหมด เกียร์ออโต้ เบรกโฮ เบรกไฟฟ้า คอนโซลกลางสวยๆ ตกแต่งภายในซันรูฟนี่ เดี๋ยวปิดเปิดซันรูฟไปดูกัน อันนี้คือปิดนะ คือถ้าเราจะปิดแบบนี้ นี่ อันนี้คือเปิด นี่ เป็นไงครับ เปิดได้แบบว่า แผ่นกว้างนะ นะครับ โอ้โห เป็นไงครับ ถือว่าหวานเจี๊ยบเลยคันนี้ ใครหาอยู่ห้ามพลาด ห้ามพลาด แล้วยังว่างอยู่ด้วย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน โหมด Econ มามีให้ โหมดการเลื่อนถลายมีให้ รถมือเดียวนะครับคันนี้ รถมือเดียว โครงสร้างสวยๆเดิมๆ ฝากระโปรงมีมอกนะฮะ มีอ่าบาร์โค้ดให้นะครับ ตัวน็อตไม่มีขยับไล่มาเลยน็อตโครงนะครับ เบ้าโช้คนะ รอยเม็ดอาร์ค รอยเชื่อมต่างๆ ด้านหน้าโครงด้านหน้าน็อต น็อตที่ล็อกฝากระโปรงไม่มีถอด เอ บี เอส มีครบนะครับ รอยเชื่อม รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ฝากระโปรงไม่มีถอดไม่มีแกะ สวยๆเดิมๆ ใครหาอยู่ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านแบบนี้ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย คันนี้ยังว่างอยู่สำหรับ Honda H R V ตัว หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส Top Sunroof ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบสอง เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย กิโล ค่าตัว หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปลายๆนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย สำหรับท่านใดที่สนใจก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยตัวท็อปสวยๆ นะฮะ สีขาวมุกนะ ประมาณนี้สำหรับวันนี้ผมจ๋ายหวานเจี๊ยบพรีเมียมคาร์ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีคันไหนมาอีกเดี๋ยวรอชมครับ สวัสดีครับ